ร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นะ No one left behind ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จำไว้ ทีมของประเทศไทยไปหน้าการเป็นประธานอาเซียนคือร่วมมือร่วมใจก้าวไกล ไปพร้อมกัน ด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืน นะครับด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแนวทางบางส่วนของเรา แล้วก็ อะไรอะมองไปข้างหน้าอย่ามาขัดแย้งอย่ามาอะไรต่างไม่ได้อีกแล้วนะขอร้องทุกคนนะครับเห็นไหมเนี่ยกว่าจะนั่งรถเมล์ใหม่เนี่ยมันช่างยากยากอะเนี่ย พิธีพิเธอเยอะแยะเห็นไหม แล้วขึ้นให้ดีแล้วกันปลอดภัยทุกคน
ขบวนรถเมล์ NGV วันนี้ที่จะออกไปถอยหลังนะครับ 5 4 3 2 1 โบกธงได้เลยครับ รบกวนนักข่าวนะครับฝั่งด้านนั้นนะครับรบกวนยกซ้ายมือหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวรถจะปล่อยขบวนออกตอนนี้รถเมล์นะครับ NGV ของเราได้ทำการปล่อยขบวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีประชาชนนะครับ
รถออกไหนออกนู้น
ที่ใช้บริการจริงนั่งอยู่บนรถเมล์ในขณะนี้นะครับก็จะออกไปใช้บริการจริงนะครับวิ่งให้บริการทุกท่านบนท้องถนนนะครับทั้งหมด 10 คันด้วยกันนะครับและเดี๋ยวจะมีท่านนายกรัฐมนตรีนะครับรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมนั่งแล้วก็ร่วมเดินทางไปด้วยกันครับ รถเมล์ NGV นะครับมาพร้อม
ขบวนรถจะออกแล้วครับ ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตขึ้นฟุตบาทเลยครับ
เอาเลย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 
สามารถขึ้นรถได้นะครับชั้นที่ 13 นะครับ
โอเคไหมพี่เรียบร้อยไหม
นะครับ